สวัสดีค่ะพี่น้องชาวหมอนวดแล้วก็ผู้ชมคลิปทุกคนนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับนะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่า มีวิธีทำให้มือที่หยาบหยาบกร้านนุ่มลงนุ่มขึ้นบ้างไหมนะคะ เพราะทุกครั้งที่นวดลูกค้าทำให้ขาดความมั่นใจทั้งๆที่นวดดี ก็เลยอยากทำให้มือนุ่มขึ้น เพื่อให้ลูกค้าประทับใจมากกว่านี้ค่ะ ค่ะและคำตอบก็คือมีวิธีสิคะ ทุกปัญหามีทางออก และก็ทำง่ายๆนิดเดียวเอง ที่สำคัญพี่ก็ทำคลิปมาฝากเรียบร้อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันค่ะ ข้อแรกคือให้เราเตรียมน้ำอุ่นใส่กะละมัง โดยระดับน้ำให้พอท่วมกับหลังมือของเราก็พอนะคะ ข้อที่สองก็ให้ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ แล้วก็เกลือที่พี่ใช้ก็จะมีอยู่สองแบบ คือเกลือที่เขาใช้สำหรับแช่ก่อนขูดส้นเท้า หรือว่าใช้สำหรับทำสปาเล็บมือเล็บเท้านะคะเดียวกัน แล้วก็แบบที่สองก็เป็นเกลือสินเธาว์บ้านเรานั่นเองอะค่ะ ก็ถ้าพวกเรามีแบบไหนก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกได้เลยนะคะ ข้อที่สาม พอผสมน้ำกับเกลือเข้ากันแล้วก็เอามือลงไปแช่ได้เลยค่ะ โดยแช่ให้น้ำท่วมถึงข้อมือของเรานะคะ แล้วก็แช่ประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นก็ใช้ผ้าขนหนูซับมือพอหมาดๆ และต่อด้วยการล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้งได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ และควรทำเป็นประจำเลย นั่นก็คือตบท้ายด้วยแฮนด์ครีมค่ะ หรือครีมสำหรับทามือนะคะ เพราะขั้นตอนนี้จะเป็นการบำรุงผิวมือนะคะ ให้นิ่มขึ้น ไม่หยาบกร้าน แล้วก็ช่วยลดแรงเสียดทานเวลาเราสัมผัสลูกค้าด้วยค่ะ และพวกเรารู้ไหมคะว่าทำไมน้ำอุ่นกับเกลือถึงช่วยให้ผิวมือของเรานิ่มขึ้น ก็เพราะว่าความเค็มของเกลือกับน้ำอุ่นจะช่วยยุ่ยนะคะ ยุ่ยให้ผิวมือที่แห้งกร้านอยู่นั้นนะคะ นิ่มลงได้แล้วก็ทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ที่เสื่อมสภาพแล้วมันหลุดยุ่ยหลุดออกไปแล้วก็เผยผิวใหม่นะคะ ด้วยการทาครีมเข้าไปด้วยนะคะ หรือนะคะใครที่รู้สึกว่ามือตัวเองหยาบมากๆ ก็สามารถใช้วิธีการขัดมือขัดหลังมือหรือว่าอุ้งมือไปด้วย ก็จะช่วยให้ประหยัดเวลามากขึ้น แล้วก็เห็นผลเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ โอเค ก็ได้เคล็ดลับดีๆกันไปแล้ว ยังไงก็ลองไปทำดู เพราะมือนุ่มๆไม่ใช่แค่ลูกค้าเท่านั้นนะคะที่ประทับใจ แต่ยังเป็นคนพิเศษอีกด้วยจ้า ท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกคนให้สุขและสมหวัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อด้วยนะคะ